สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เราก็จะมาพิจารณานะครับ Impact REIT กันนะครับ ซึ่งเป็น กองทัพกอง REIT เนี่ยนะครับก็ เราก็ดูประเภทของเขาด้วยนะครับว่า เขาเป็นประเภทไหนนะครับ เป็นประเภท Freehold นะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แบบ เท่าไหร่นะครับ สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าง Impact ตัวเนี้ยนะครับ กองนี้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใน สินทรัพย์ที่ลงทุนนะครับ อันนี้ก็ บางกองก็ จะเป็น leasehold นะครับ ก็คือ เป็นการเช่าช่วงนะครับ มาบริหารจัดการนะครับ สิทธิการเช่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ นะครับ สินทรัพย์ต่างๆที่อยู่ใน การเช่ามาแล้วก็เอามาบริหารจัดการให้เช่าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับจะเยอะที่สุดนะครับ พวก leasehold เนี่ยนะครับ freehold นี่จะน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ ไปสองประเภทแล้วใช่ไหมครับ ประเภทที่สามก็พวก กองผสมนะครับ ไฮบริด ก็คือ freehold กี่เปอร์เซ็นต์ leasehold กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ในการคัดเลือกกองทุนรวมในประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ได้จริงๆก็น่าจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างนะครับรวมกันแล้วก็น่าจะประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้เราก็จะมาพิจารณา Impact นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของข้อมูลแบบคร่าวๆนี้ก็ เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบที่ตั้งที่อยู่อยู่นะครับ อันนี้ที่อยู่ที่อาศัยก็ เป็นอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็กลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างหมวดธุรกิจกองทุนรวมนะครับ อสังหาริมทรัพย์และกองทัพเพื่อการลงทุนในอสังหานะครับ พาราคาพาในสิบบาทหกสิบนะครับ ตอนนี้ราคาบนกระดานเทรดเนี่ยสิบบาทนะครับ ลงไปต่ำสุดเนี่ยในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ คือ เก้าบาทสิบห้านะครับ เก้าบาทสิบห้า เก้าบาทสิบห้า สตางค์ อันนี้ก็นโยบายการจ่ายปันผลก็พวกกองทุนรวมกองทัพกองหลีดเนี่ย ก็ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวของ Impact นะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ ห้าแสนนะครับ อันนี้ก็ชำระ ชำระ มูลค่านะครับ ชำระเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ชำระเต็มเรียบร้อย อันนี้ในส่วนของ Fact Sheet เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของ ข้อมูลนะครับที่ เราพิจารณานะครับก็จะเป็นเรื่องของนะครับว่ามันมีใครเป็นผู้ถือหุ้นบ้างนะครับถ้าเรามองถึงนะครับกองทุนรวมไหนมาถือหุ้นใน Impact บ้างนะครับเออมันมีบริษัทไหนมาถือบ้างนะครับมีนิติบุคคลไหนมาถือบ้างอย่างเงี้ยนะครับถ้าสักห้านะครับบริษัทกองทุนรวมนิติบุคคลขึ้นไปนะครับมันมีความน่าสนใจนะครับเจ็ดได้สิบได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถืออย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองนับดูนะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับอยุธยาประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับกองทุนเปิด K นะครับ Property อันเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็ลองติ๊กๆดูนะครับว่ามันมีมันมีเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีหลากหลายอยู่นะครับก็ถือว่าเกินตัวเลขที่เราต้องการนะครับอย่างถ้าเป็นกองทุนรวมต่างประเทศเนี่ยเขานะครับต้องการผู้ถือหุ้นที่เป็นระดับนิติบุคคลเยอะๆนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ กองขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาเป็น Market Cap ระดับใหญ่ๆนะครับอย่างไทยเราก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับเราก็เอาพอประมาณอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็นไอเดียส่วนตัวนะครับที่นำเสนอ อันนี้ในส่วนของ งบกระแสเงินสดนะครับเพื่อนๆดูอัตราส่วนหนี้สินนะครับหนี้สินก็ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง อย่างนี้นะครับ คราวนี้อัตราส่วนรายได้ก็ประมาณนี้นะครับเออก็ไม่เต็มร้อยนะครับก็ประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับปีหกห้านะครับช่วงรอยต่อวิกฤตโควิด หกสาม หกสี่ หกห้านะครับสองร้อยกว่าล้านปีหกหกก็เก้าร้อยกว่าล้านนะครับปีหกเจ็ด เก้าร้อยกว่าล้าน ส่วนไอ้ปีหกแปดเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ล้านนะครับเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของ งบห้าปีนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับ สินทรัพย์รวมตอนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ ล้านนะครับส่วนของหนี้สินก็ สี่พันสี่ร้อย นะครับถ้าเราหักออกไปนะครับก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเอาถ้วนๆก็แล้วกันนะครับอันนี้ตัวเลขกลมๆนะครับง่ายๆสัดส่วนรายได้รวมนะครับประมาณนี้นะครับจากพันกว่าล้านหกร้อยกว่าล้านขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ปีนี้นะครับหกแปดเนี่ยก็ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ถ้าเรานะครับหัก ต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะครับออกไปนะครับในการบริหารจัดการตรงเนี้ยนะครับก็พันกว่าล้านอย่างนี้นะครับ จากหกร้อยกว่าล้านนะครับตามสัดส่วนรายได้นะครับอันนี้ เพราะว่าคิดเป็น สัดส่วนเปอร์เซ็นต์จากรายได้ที่ทำมานะครับ ราคาเห็นไหมครับจากสิบเจ็ดบาทนะครับลงมาสิบบาทนะครับคราวนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับพึงพอใจผลตอบแทนนะครับจากปันผลนะครับ คิดว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ถ้าสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปบางท่านอาจจะพึงพอใจก็ได้อย่างอาจารย์ดร.นิเวศบอกนะครับถ้าตัวไหนดีๆนะครับปันผลสัก สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยสำหรับพอร์ตเต่านะครับพอร์ตที่ไม่ต้องการอะไรมากเอาแค่สูสีกับเงินเฟ้อนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยก็มองสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นหุ้น ปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับหรือ defensive stock อย่างเงี้ยนะครับเหมาะสำหรับ defensive investor นะครับนักลงทุน วี ไอ เชิงรับเน้นรับปันผลอย่างนี้นะครับอย่างเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรา ถอนมาใช้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยนะครับเราก็ยังมีเงินที่สะสมในหุ้นต่อไปในแต่ละปีแต่ละปีด้วยอีกสักครึ่งเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ค่าใช้จ่ายของเราในรอบหนึ่งปี สี่เปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับ เกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองเป็น growth stock นะครับถึงจะน่าสนใจลงทุนถ้าไม่ใช่ growth stock เราก็ไม่ไม่น่าลงทุนนะครับมันก็แค่ เอาชนะอัตราเงินเฟ้อเพราะว่าเราหาหุ้นที่อัตราผลตอบแทนและงบการเงินสวยเนี่ยได้ดีกว่า กองทุนหลายๆตัวด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนๆที่จะพิจารณานะครับใครมีเงินเย็นเงินถุงเงินถังเยอะๆนะครับอาจจะพิจารณานะครับตัดสินใจนะครับจะซื้อจะถือจะขายหรือจะเอาไว้เฝ้าดูใน watch list หรือว่าจะทิ้งลงถังในมุมมองส่วนตัวนะครับถ้าตัวเนี้ยนะครับ ยิ่งถ้าต่ำกว่าสิบบาทเนี่ยอาจจะพิจารณานะครับ ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่สิบบาทเห็นไหมครับเมื่อ วันทำการที่ผ่านมานะครับปรับตัวขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีการประกาศนะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่สิบเจ็ดสตางค์นะครับสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วยนะครับต่อหุ้นอย่างนี้นะครับก็ถ้าเราคิดทั้งปีก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจ่ายเท่ากันแต่อันนี้ไม่ได้จ่ายเท่ากันนะครับบางครั้งอย่างกุมภาที่ผ่านมาจ่ายเก้าสตางค์อย่างเงี้ยนะครับ เก้าสตางค์ครั้งนี้จ่ายสิบเจ็ดอย่างเงี้ยแต่ถ้าจ่ายสิบเจ็ดสตางค์นะครับสี่ครั้งต่อปีนะครับจ่ายเท่ากันหมดเลยเงี้ยเราก็คำนวณง่ายนะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ณราคาสิบบาทเนี่ยคือได้หก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่ถ้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า บ้าง สิบเจ็ดสตางค์บ้างเก้าสตางค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับแต่รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า อยู่ที่ต้นทุนของเราด้วยถ้าต้นทุนของเราสูงถ้าต้นทุนของเราสิบสองบาทกว่าอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะรับ ปันผลเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยลงไปนะครับมันก็เหมือนกับเราซื้อของนั่นแหละนะครับซื้อของมาขายเราต้นทุนห้าบาทเราไปขายสิบบาทเราได้กำไรห้าบาทนะครับ แต่ถ้าต้นทุนเราเจ็ดบาทเนี่ย เราไปขายสิบบาทเห็นไหมครับกำไรเราก็เหลือสามบาทอย่างเงี้ยนะครับก็หวังว่านะครับ การนำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็นี่เป็น REIT นะครับเป็น Impact นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะตัดสินใจจะซื้อจะถือจะขายจะไว้เฝ้าดูหรือว่าจะทิ้งลงถังอยู่ที่เพื่อนๆละนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ